อาหารเป็นยา 5 สมุนไพรเพิ่มภูมิ ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแบบนี้ ยายมีสมุนไพรดีๆ ที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น แถมยังหาได้ง่าย และมักจะใช้ในการปรุงอาหารรสเลิศได้อีกด้วย จะมีอะไรบ้าง ยายจะมาเล่าให้ฟังกันจ้ะ กระเทียม เพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระ แก้หวัด และเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกัน ขิง ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ต้านการอักเสบ แก้ไข้ ลดอาการไอและขับเสมหะ พริกไทย ช่วยขับเสมหะ แก้อาการเจ็บคอ และยังช่วยขับเหงื่อ ลดอุณหภูมิในร่างกายได้ด้วย ตะไคร้ ช่วยบรรเทาอาการป่วยจากอากาศชื้นในหน้าฝน รักษาปอดบวม แก้ไข้ แก้หวัด โหระพา มีฤทธิ์ต้านไวรัสไข้หวัดใหญ่และปรับภูมิคุ้มกัน ยับยั้งการหลั่งสารอักเสบหลายชนิด เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะกับสมุนไพรใกล้ตัวที่ยายนำมาฝากในวันนี้ และที่สำคัญ ถ้าอยากมีสุขภาพดี ภูมิคุ้มกันแข็งแรง ก็อย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ และออกกำลังกายกันด้วยนะจ๊ะ POCHONG อยากให้คุณสุขภาพดี เพราะเราอยากให้คุณอยู่ทำความดีไปนานๆ